สวัสดีครับผมพอดีมีขี้เลื่อยเหลือๆนะครับไม่รู้จะเอาไปทำอะไรหลายคนมีขี้เลื่อยแบบนี้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีคลิปนี้ผมก็เลยจะมาทำให้ขี้เลื่อยเนี่ยมันเป็นปุ๋ยหมักนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนี่คือขี้เลื่อยที่เหลือจากการสร้างบ้านนะครับเข้าเรื่องกันเลยสิ่งที่ผมจะทำก็คือจะนำมาเทลงบนกองปุ๋ยหมักกองปุ๋ยหมักปุ๋ยนี้ก็มี เศษต้นกล้วยหั่นอยู่แล้วนะครับก็เอาขี้เลื่อยที่หาได้ในท้องถิ่นของเราเนี่ย บางคนอาจจะไปเผาไฟไม่ต้องนะครับนำมาเทลงบนกองปุ๋ยหมักแบบนี้เทให้ทั่วเลยนะครับเทบางๆให้ทั่วกองปุ๋ยหมักที่เราเตรียมไว้นะ พอเทจบก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นน่ะเราก็เทปุ๋ยคอกทับบางๆเทปุ๋ยคอกทับบางๆให้ทั่วเลยซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เป็นพื้นที่ 2.5 คูณ 3 เมตรนะครับผมใช้ปุ๋ยคอก2กระสอบ เทให้ทั่ว เสร็จแล้วครับ จุดสำคัญก็คือจะใช้น้ำหมักน้ำหมักอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยน้ำหมักเจ้าปลวกหรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมใช้ 1.5 ลิตรเลยนะเทใส่บัวรดน้ำจากนั้นก็เอาไปผสมน้ำอีก10 ลิตรครับ10 หรือ 20 ลิตรก็ได้นะเสร็จแล้วก็นำไปรดให้ทั่วแปลงเลยแปลงปุ๋ยหมักเรานะนำไปรดให้ทั่วเลยอันนี้จะเป็นสูตรหัวเชื้อนะครับรดหัวเชื้อนำร่องไปก่อนแค่นี้เองครับเป็นการใช้ประโยชน์จากขี้เลื่อยทำขี้เลื่อยให้เป็นปุ๋ยหมักเป็นอันจบกระบวนการในชั้นที่2นะครับส่วนชั้นที่3ที่4เนี่ยก็ทำแบบเดียวกันแล้วแต่ว่าเราจะหาวัสดุอุปกรณ์อะไรได้ในท้องถิ่นอาจจะเป็นเศษใบไม้แห้งหญ้าแห้งหรือต้นกล้วยหั่นต้นกล้วยสับเศษฟางอะไรก็ได้นะครับก็จะได้ปุ๋ยหมักเอาไว้ใช้ในฤดูกาลต่อไปซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ซึ่งผมทำไว้เดือนนี้เดือนพฤษภาคมวันที่1พฤษภาคมก็จะเอาไว้ใช้นู่นแหละหลังหน้าฝนนะครับหลังฝนตกอาจจะปีหน้าเลยก็ได้นะครับเพราะว่าต้องอาศัยน้ำฝนเป็นตัวช่วยด้วยนะครับแล้วก็อาศัย เชื้อราจากน้ำหมักมาช่วยย่อยสลายและที่สำคัญเนี่ย จะย่อยสลายได้ดีกว่าเศษไม้นะครับเพราะว่าขี้เลื่อยเนี่ยถูกปั่นละเอียดมาแล้ว นี่คือการใช้ประโยชน์จากขี้เลื่อย ให้คุ้มค่าที่สุด หรือจะเอาไปโรยแปลงผักก็ได้นะเอาไปคลุมรอบโคนต้นก็ได้แต่วิธีการที่ไม่ต้องเร่งรีบก็คือให้หมักให้เกิดกระบวนการหมักก่อนเป็นปุ๋ยหมักโดยสมบูรณ์ก่อนค่อยนำไปใช้ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม